สำหรับครูท่านใดและนักเรียนท่านใดนะครับ สนใจจะรับชมแบบต่อเนื่องเป็นชั้นเรียนนะครับ ไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Krusorn เพรียนเสนาะดนตรีไทยนะครับ แล้วก็ไปที่ playlist หน้าแรก หลังจากนั้น ก็เลื่อนไปดู ว่าจะเลือกเรียนชั้นใดเลือกชมได้เลยครับ เรามา เปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่านะครับโดยการเล่นเกม จับคู่นั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น โจทย์นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวเลือกนะครับ ว่าจะอยู่ กอไก่ขอไข่ขอควายงองูหรือจอจาน ครั้งนี้มีการ ตอบซ้ำด้วยนะครับมีข้อที่ซ้ำกันด้วย มาดูด้านบนนะครับ ลำดับที่1กันก่อนเลย ด้านบนซ้ายนะครับ การใช้ดนตรีบรรเลงประกอบการแสดงรำอวยพร จะคู่กับ ตัวใด อักษรใด จับเวลาครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาครับ เฉลย นั่นก็คือคู่กับขอไข่นั่นเอง การบรรเลงดนตรีประกอบการรำนะครับ ข้อต่อไปนะครับบรรทัดที่2เขาบอกว่าการใช้โมงซึ่งประกอบการแสดงฟ้อนเล็บ นั่นก็คือข้อไหนครับจับเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาครับ เฉลยนั่นก็คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมือง นะครับหรือ พื้นบ้านนั่นเองนะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่3เขาบอกว่าใช้วงปี่พาทย์ประกอบการแสดงรามเกียรติ์ ใช้วงปี่พาทย์ประกอบการแสดงรามเกียรติ์ มาจับคู่กันครับ นับถอยหลัง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 นั่นก็คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงโขนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่ 4 ด้านซ้ายมือ ตีระนาดเอกประกอบการเล่นละครดึกดำบรรพ์ จับเวลาครับจะคู่กับข้อไหน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาครับ เฉลย จอจาน การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงละครนั่นเองนะครับ บรรทัดที่ 5 นะครับ การใช้ซอด้วงในการแสดงระบำกิดดาพินิหาร จะคู่กับข้อไหนจับเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลา เฉลยนะครับนั่นก็คือการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงระบำนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่ 6 นะครับ ตีกลองยาวในการแสดงรำเถิดเทิง ตีกลองยาวในการแสดงรำเถิดเทิง คู่กับข้อไหนนะครับ จับเวลา 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาครับเฉลยนะครับนั่นก็คืององูการบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงพื้นเมืองนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ใช้วงปี่พาทย์บรรเลงในการแสดงรำฉุยฉาย ใช้วงปี่พาทย์บรรเลงในการแสดงรำฉุยฉาย ข้อนี้ตอบซ้ำนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าซ้ำกับข้อไหนนะครับ จับเวลานับถอยหลังนะครับ 10
Run.
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 หมดเวลานะครับ เฉลย นั่นก็คือขอไข่นั่นเองนะครับ การบรรเลงดนตรีประกอบการแสดงรำ ครับ